โอ้โหโลกมาเยอะเลย
หาที่เพื่อมัน
ได้ครับได้เดี๋ยวกวาดทีเดียวเลยใส่ถุงนี่ไปเลยเก็บเลยทิ้งไปเลย เออพุดอนไปให้ลูกเล่นเลย
เดี๋ยว แบบนี้เนี่ย
นี่นะ เออ อุปกรณ์เพียบ ปั๊บมับเอาอึ๊บเอา เอาละเอา เอา ดึงเข้าไปเอาเอาดึงเข้าไปดึงเข้าไป
ก็ได้ขาด
เอา เอาตัดให้ขาดตัดให้ขาด เออเออเออ เออ เออ เนี่ยโลกมาเยอะแล้วตอนเนี้ย เนี่ยช่วยกันเก็บ
โอ้ย
เอา นี่ นี่ มาดูที่เขาทำอะไรกันเนี่ยดูที่เขาทำอะไรกันเนี่ย <laughs> นะเขาทำอะไรกันเนี่ยดูงัดกันใหญ่เอาอ๊บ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  เอา เอา เดี๋ยวอ๊บอ๊บส่งเข้า YouTube เลยเนี่ยประหลาดมากเลยเนี่ย เอาเอา อ๊บนี่เนี่ย ฮะ เอาเอาอ๊บ โอ้ย โอ้นี่ถ้าเป็นทองก็ดีนะเนี่ย แผ่นทองเหลืองเนี่ยทองคำเลย อ่ะเดี๋ยวแต่งขอบหน่อย เออ นั่นแหละ เออ